ในปัจจุบันมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่มีการมองเห็นลดลง สาเหตุสำคัญอันดับหนึ่ง คือเรื่องของต้อกระจก ต้อกระจกคือการขุ่นของเลนส์ตา เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการสลายต้อกระจก การสลายต้อกระจกเป็นการผ่าตัดเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนส์ตาเดิม และเอาเลนส์เทียมใส่เข้าไปในดวงตาของเรา โดยเทคนิคในการผ่าตัดต้อกระจกในปัจจุบันมีหลายวิธี เช่น การผ่าตัดแบบแผลใหญ่ หรือเราเรียกว่า ECCE เป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้มีดกรีดบริเวณดวงตาเพื่อที่จะเอาเลนส์ออกมา เราก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไป ในปัจจุบันเรามีการผ่าตัดอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเราพบว่าหลังการผ่าตัด คนไข้จะมีการพักฟื้นตัวได้เร็ว และสามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติได้เร็ว เราเรียกการผ่าตัดนี้ว่า การผ่าตัดสลายต้อกระจกด้วยการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง หรือ Phacoemulsification การผ่าตัดด้วยการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงนั้น เราจะใช้เวลาในการผ่าตัดเพียงประมาณ 15-20 นาที โดยการใช้อัลตราซาวด์ดูดเลนส์เดิมออกมา หลังจากนั้นเราก็จะใส่เลนส์เทียมเข้าไป ซึ่งเทคนิคในการใส่เลนส์เทียมเข้าไปนั้น เราสามารถที่จะเลือกเลนส์ที่เราใช้ได้หลายแบบ ในปัจจุบันมีนวัตกรรมเรื่องเลนส์ใหม่ๆ มากขึ้น เราสามารถที่จะเลือกเลนส์ได้ มีทั้งเลนส์ที่มองไกลได้ชัดระยะเดียว แต่ระยะใกล้เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใส่แว่น เพื่อที่จะให้การมองเห็นได้ชัดทั้งระยะไกลและระยะใกล้ นวัตกรรมเลนส์ที่กำลังจะพูดถึงใหม่อีก 2 ตัว เป็นเลนส์ที่นำมาใช้และได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน เลนส์ที่สามารถมองเห็นทั้งไกล ระยะกลางและระยะใกล้ ข้อดีคือสามารถมองเห็นได้ทุกระยะ แต่อาจจะมีข้อเสียได้บ้าง เช่น เวลาขับรถตอนกลางคืน อาจจะมีแสงรุ้งรอบดวงไฟ ซึ่งอาจจะบดบังการมองเห็นได้บ้าง ในบางจังหวะในการขับรถช่วงตอนกลางคืน ส่วนเทคโนโลยีล่าสุดที่ออกมาเพื่อที่จะลบข้อเสียของเลนส์เดิม ก็คือเลนส์ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งระยะไกลและระยะกลาง ระยะกลางหมายถึงระยะในการใช้คอมพิวเตอร์เป็นต้น ในการใช้คอมพิวเตอร์นี้คนไข้จะไม่ได้มองใกล้เหมือนระยะการอ่านหนังสือ เลนส์ชนิดนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะลดปัญหาของเลนส์ที่สามารถมองได้ทั้งระยะใกล้กลางและระยะไกล ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีเลนส์ให้กับผู้ป่วยได้เลือกใช้หลายชนิด และการผ่าตัดนี้เราจะใช้เวลาไม่นาน ดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการมองเห็นที่เกิดจากต้อกระจกมารับบริการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เลนส์สามารถที่จะมีอายุอยู่กับตาของคนไข้ได้ตลอดชีวิต หลังผ่าตัดต้อกระจก ห้ามยกของหนัก หรือว่ามีการทำให้เหงื่อเข้าตา หรือการนอนตะแคงบริเวณนั้น เราอาจจะหลีกเลี่ยงสัก 1-2 สัปดาห์ได้ สรุปแล้วการผ่าตัดต้อกระจกในปัจจุบันทำให้คุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้น ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็น จึงควรที่จะมาเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจก เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ป้องกันปัญหาการหกล้มในผู้สูงอายุ และสามารถที่จะไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ขอบคุณครับ